นายกวันนี้มีพูดประเด็นที่น่าสนใจเยอะอย่างที่พี่ติ่งบอกเลยเมื่อสักครู่เราพูดเรื่องอะไรนะผมลืมแล้วตอนต้น
ก็นายกบอกว่าตอนนี้
อ๋อเรื่องคุณธนดลใช่ไหม
เรื่องคุณธนดลจบไปแล้ว
ว่าไปแล้ว
เรื่องต่อไปที่นายกพูดก็คือเรื่องการ จะให้ประเทศไทยเนี่ยร่วมกับนานาชาติ
ครับ
ในการเป็นศูนย์ประสานงานปราบปรามสแกมเมอร์
ครับ
นายกก็ใช้คำว่าผมเนี่ยตีเช็คเปล่า ให้ข้าราชการในหน่วยงานต่างๆของรัฐเนี่ย
ครับ
ปราบปรามอย่างเต็มที่ นี่นายกบอกเลยนะ
ครับ
คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนก็บอกว่าอย่างนี้ผมไม่เรียกว่าตีเช็คเปล่าหรอก ผมเรียกว่าใส่เกียร์ว่างเพราะว่าปล่อยให้ข้าราชการเนี่ยไปทำงาน
ครับ
นะแทนที่จะให้รัฐมนตรีหรือนายกเนี่ยออกหน้าสั่งการบัญชาการเองเพราะการให้ข้าราชการไปทำงานเนี่ย
คือ ฮะ
เดี๋ยวพอทำงานไปแล้วมันก็ไปตันเพราะไปเจอว่ามีรัฐมนตรีบางคนเนี่ยมันใหญ่กว่าข้าราชการขวางอยู่หรือไปเจอผู้บังคับบัญชาที่ยศสูงกว่ามันก็ไปต่อไม่ได้
ครับ ฮะ ครับ
คุณเท้งบอกอย่างนี้เขาเรียกว่า เกียร์ว่าง
เกี่ยวว่างฮะไม่ใช่เซ็นเช็คเปล่านะ
นายก ไม่ใช่เซ็นเช็คเปล่าฮะแต่นายกได้พยายามจะบอกว่าผมเนี่ยคือคำว่าเซ็นเช็คเปล่านี่คืออะไรอยากใส่ตัวเลขเท่าไหร่ก็ใส่ใช่ไหม
ครับ
ในความหมายทางธุรกิจนะ
คือ จะในการปฏิบัติการเนี่ยมันจะเท่าไหร่ก็เท่ากัน
แต่ในความหมายทางการเมืองนายกเนี่ยพยายามจะพูดให้เป็นบวกว่าให้อำนาจเต็มที่ คือผมให้อำนาจเต็มที่เลยให้ข้าราชการลุยเต็มที่แต่คุณเท้งบอกว่าให้ข้าราชการทำไม่ได้ฮะ
ลุยเลย ครับ มันคล้ายกับการโยนเผือกร้อนเอาไปให้กับบรรดาข้าราชการเนี่ยไปจัดการต่อ
คือคุณเท้งก็บอกว่าถ้าอย่างเงี้ยมันเรียกว่าใส่เกียร์ว่างเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าข้าราชการเนี่ยอย่างที่บอกฮะเวลาทำงานไปทำไปทำมาไปเจอตอเนี่ยข้าราชการเขาทำต่อไม่ได้หรอก
ครับ ครับ
ข้าราชการก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวดูแลเก้าอี้ตัวเอง
เดี๋ยวย้ายไปไหนก็ไม่รู้
กว่าจะได้มาก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ฮะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนายกควรจะมาลุยเองนี่เรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนายกก็ถูกถามว่า จะโดนฝ่ายค้านเนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจ
โอ้โหอันนี้แหละ
โดยเฉพาะรัฐมนตรีที่เป็นสายล่อฟ้าเนี่ยนะ
ครับ
ที่สุดเนี่ยไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นใครคนที่คุณก็รู้ว่าเป็นใครเนี่ย
คนที่เพิ่งตั้งคุณธนดลน่ะ
ผมจะบอกว่าเขาไม่ใช่สายล่อฟ้าหรอกฮะ
ครับ
ผมเรียกว่าเขาเป็นลวดทองแดงเลยนะฮะ
โอ้โหหนักกว่าสายล่อฟ้าอีกนะ
เป็นชนวนเลยล่ะครับเพราะนั้นเนี่ยนะฮะนายกบอกว่าอย่างนี้นะครับถ้าฝ่ายค้านเนี่ยจะอาศัยการเปิดสภาเดือนธันวาอภิปรายและเล่นเกมการเมืองเนี่ย
ครับ
ผมไม่ปล่อยให้ด่าฟรีหรอกเพราะนั้นผมก็จะยุบสภาถ้าผมจะยุบสภาเดือนธันวาคมก่อนที่ผมบอกไว้เดือนมกราคมเนี่ยมันจะเป็นไรมีแค่เดือนเดียวนะฮะ
ครับ
ก็หมายความว่าเนี่ยถ้าเกิดมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยก็มีแนวโน้มที่นายกจะชิงยุบสภาก่อนนะฮะ
ครับเพราะว่าเปิดสมัยประชุมรู้สึกจะเป็นธันวาคม
ครับ
ท่านก็เลยบอกว่าก็ในเมื่อ แผนเดิมก็คือ31มกราคม69เนี่ยยุบสภาแต่ถ้าฝ่ายค้านอาจจะเล่นเกมการเมืองก็คือ
คือ
ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเลย
อย่างนี้ฮะถ้าคุณไปถามฝ่ายค้านฝ่ายค้านบอกเขาไม่ได้เล่นเกมการเมืองเขาทำหน้าที่
ครับ
ถ้าเห็นภาพว่ามีรัฐมนตรีคนไหนทำถูกไม่ถูกเขาก็ต้องยื่นอภิปรายแต่นายกจะมาตีขุมว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเท่ากับเล่นเกมการเมืองไม่ได้เพราะว่าการอภิปรายเนี่ยมันถูกต้องตามหลักการกฎหมายการหลักการรัฐธรรมนูญ
ฮะ เปิดช่องให้ทำนี่
ระบบการถ่วงดุลของรัฐสภาอยู่แล้วเขาเปิดช่องให้ทำแต่ถ้านายกบอกว่า
ครับ
ถ้าเกิดเล่นเกมการเมืองเนี่ยมันก็พลิกไปหน่อยนึงว่าแทนที่จะทำหน้าที่อย่างถูกต้องในการอภิปรายไปเป็นการเล่นเกมการเมืองเสียนายกก็บอกว่าผมก็จะไม่ยอมให้ด่าฟรี
กระชิงยุบ
ลองฟังดูครับบางช่วงตอนนี้ต้องขอบคุณ The Standard เขานะ
ครับ
มันถึงเป็นที่มาของ Quick Big Win ผมยืนยัน
คนบอกว่าเดี๋ยว
นั่งยันนอนยันมาตลอดผมไม่เคยเปลี่ยน ความคิดเช่นนี้มีคนเยอะแยะมาบอกว่า เดี๋ยวจะมันอาจจะมีเหตุการณ์นี้เหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นู้นทำให้
ครับ
<coughs> เอาเป็นข้ออ้างได้เนี่ยผมก็ ฟัง แต่รับรองว่าไม่ปฏิบัติตามแน่นอน ผม ก็ต้องดู สถานการณ์ ในแต่ละช่วงเวลา
ครับ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจอภิปรายโดยอะไรวัตถุประสงค์อะไร ถ้าวัตถุประสงค์แบบ ที่มาทำเพื่อให้เกิด เป็นเรียกว่าเป็นการ ล้างแค้น นะครับการ เอาคืน แบบนี้ผมก็ตั้งใจจะยุบสภา 31 มกราคมอยู่แล้ว ถ้า ผมคงไม่ปล่อยให้ใครมา ด่ารัฐบาล เล่นๆฟรีๆ
ชัดเจนนะพี่ติ่ง
จริงๆเขาพูดว่ามีท่อนเดือนธันวาด้วยถ้ายุบธันวาเนี่ยมันจะเป็นอะไรมันก็แค่เร็วกว่าแค่เดือนเดียวมันก็ไม่ต่างกันนะฮะก็เป็นอันว่าดูทรงแล้วนี่นะรัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยก็คงจะไม่ยอมให้ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ ฮะ ครับ อืม
คุณอนุทินก็อ้างว่าถ้าการอภิปรายเนี่ยเป็นมาเพื่อการเอาคืนเพื่อการแก้แค้นเพราะนั้นผมก็จะมีอำนาจเนี่ยอำนาจอยู่ที่นายกเลือกยุบสภาเพราะนั้นก็จะใช้อำนาจยุบสภาพอยุบสภาแล้วก็จะรักษาการได้อีก4
ครับ
เดือน
ครับ
เหมือนกันฮะก็เพียงแค่ขาดไปเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งอำนาจเต็มขาดไปเดือนหนึ่งผมถามแวะตรงนี้นิดหนึ่งพี่ติ่งผมถามพี่ติ่งนิดหนึ่ง
ขาดไปเดือนหนึ่ง ครับ
กรณีว่าปล่อยให้มีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลคุณอนุทินเนี่ย ผลเสียคืออะไรครับพี่ติ่งในเมื่อถ้าไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ยสุดท้ายมันก็จะผ่านการอ๋อแต่เสียงน้อยกว่า
ผ่านไม่ได้สิฮะ
เสียงน้อยกว่าถูกไหม
มันต้องยกมือไม่ไว้วางใจเลยครับ
ฮะ
เสียงรัฐบาลเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยฮะเอาพรรคแค่พรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน2พรรคเนี่ยเขาก็รวมกัน200กว่าเสียงแล้ว
ครับ เกินครึ่งแล้ว
เกินครึ่งรัฐบาลแล้ว
เอาแต่พรรคประชาชนก็หนุนหลังทางฝั่งของภูมิใจไทยให้เป็นนายกไง
เขาไม่ได้อภิปรายคุณอนุทินเนี่ยฮะ
ครับ
ถ้าเขาจะอภิปรายคุณธรรมนัสขึ้นมาเนี่ย คุณธรรมนัสหลุดไปคนหนึ่งคุณอนุทินยังอยู่นี่ฮะก็เปลี่ยนครม.ก็เปลี่ยนรัฐมนตรีเข้ามาใหม่เท่านั้นเองแต่ประเด็นสำคัญคือมันจะกระทบต่อความเชื่อมั่นของรัฐบาลแน่
ครับ เออ ครับ
เพราะฉะนั้นก็คงจะไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดวิธีที่จะแก้ปัญหาคือว่าก็ต้องทำเหมือนคุณวรภักดิ์อ่ะ
อ่า อืม
ก็ต้องให้คุณธรรมนัสลาออกไปก่อน
มันจะเกิดขึ้นไหมอ่ะ
ก็นั่นนะสิฮะก็อยู่ที่คุณอนุทินเนี่ย
ครับ
ก็ถึงบอกไงว่า
นี่ก็ นี่ธนดลสุวรรณฤทธิ์ก็มาแล้วนะ
นี่ยังไม่ทันได้ไปกดดันใครเลยนะฮะ
ครับ
อยู่ๆก็เพิ่มคุณธนดลเข้ามาอีกเขาเรียกเอาฟางมาอีกหนึ่งเส้นใส่เข้าไปอีกนะฮะ
มีปัญหาให้แก้ แล้วจุดน้ำเทน้ำมันให้ด้วยนะ
เรื่องการเมืองก็มีประมาณนี้นะครับ
ครับ